เคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอีฉันเคยไปนวดหน้านะคะ พี่ลุงก็เคยไปแหละพี่ลุงแนะนำแล้วอีฉันน่ะเคยไปนวดหน้าทุกคนเขาบอกว่า พี่พรคะหนูสั่งเซรั่มมาใช้แล้วนะคะกรี๊ดทุกคนเห็นไหมหนูสั่งเซรั่มมาให้ลูกใช้แล้วหนูก็ใช้ด้วยใช้ดีมากพี่พรแบบปกติผมลูกหนูว่ามันมากแล้วทุกคนเชื่อไหมลูกเขาน่ะยังเป็นเด็กแบบ ยังไม่วัยรุ่นเลยอะแล้ว ไว้ผมยาวเพื่อที่จะตัดผมไปบริจาคให้คนเป็นมะเร็งอะอุ๊ยอนุโมทนาสาธุกับเขาจังเลยอุ้ยครูเหมือนได้บุญน่ะพอครูฟังแบบนั้นเนาะเขาสั่งมาใช้เขาสั่งมาให้ลูกเขาใช้ ทุกคนเขาสั่งมาให้ลูกเขาใช้ เพราะว่าเขาก็ไปดูแบบเขาติดตามครูเนาะแล้วเขาก็ไปเห็นครูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเซรั่มเขาบอกดีมากเพราะปกติแบบอยากให้ผมน้องสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้ทุกคนครูก็เลยแบบว่าอยากร่วมบุญด้วยครูก็เลยเอาเซรั่มไปให้น้องเขาอีก1ขวดเพราะว่าน้องอ่ะจะทุกครั้งน้องจะไว้ผมยาวขนาดนี้แล้วก็ตัดไปให้คนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะที่โรงพยาบาลน้องตัดให้ประมาณ2รอบละอันนี้น่าจะรอบที่3เราก็เลยได้แบบไปทำบุญด้วยทุกคนคะเห็นไหมถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงเขาไม่กล้าสั่งให้ลูกเขาใช้หรอกเพราะว่าเขาจะต้องใช้ผม แบบตัดไปบริจาคให้กับคนที่เป็นโรคมะเร็งอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ได้ร่วมบุญเห็นไหมเพราะฉะนั้น สินค้าเราต้องดี อย่าไปหลอกเขา อย่างที่ครูบอกว่าเซรั่ม ทุกคนคะมันคือน้ำมันกุหลาบ น้องยังบอกเลยว่าพี่ ใช้มาไม่รู้กี่อ้อแล้วมัน ผมแล้วน้องอ่ะเป็นคนผมมันยิ่งใช้ยิ่งมันทุกคนพอมาใช้อันนี้ฟินหนักมากเห็นไหมเพราะมันทำให้ผมไม่มันทุกคนเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผมแบบดีเลยแล้วก็เหลือก็เอาเนี่ยกิ้งไปอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูเอาเองนะคะว่า มันฟินเบอร์ไหนล่ะมันไม่มันน่ะ